เป็นไงครับเพื่อนๆ ผมรอมาประมาณวันหนึ่งนะครับ กว่าจะได้ ชุดล้อนี้มานะครับ เอาไปให้ช่างขึ้นอะไรขึ้นก็ เกือบวันครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ เสร็จละ ก็ประมาณนี้เลย โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม KHWAN เอาอยู่นะครับ วันนี้ก็ จะทำการเปลี่ยนล้อให้กับรถคันโปรดของผมนะครับผมได้ทำการ ไปเบิกของเบิกอะไรมาใหม่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เดี๋ยวผมต้องเท้าความก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยรถผม ขึ้นซี่มาเนี่ยขึ้นได้ประมาณไม่ถึงเดือนครับเรามาใช้งาน ผมปรากฏว่าซี่ลวดหลังรถผมนะครับขาดเกือบ10เส้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ หรือจะเป็นที่ช่างขึ้นหรือจะเป็นที่ซี่ลวดที่ช่างใช้ขึ้นนะครับเพราะผมไม่ได้ซื้อ ซี่ลวดมาให้ช่างด้วยนะครับก็คือเอาแต่ล้อกับดุม มาให้ที่ร้านขึ้นให้นะครับ ผมก็ตกใจครับว่ามันทำไมขาดเยอะจังนะครับทั้งที่เราใช้งานได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ แล้วก็รถก็มีอาการส่ายขี่ไม่ได้นะครับผม ทีนี้ก็เลยคิดว่า จะเปลี่ยนใหม่ครับก็เลยทำการซื้อของมา ก็เลยจะมานำเสนอเพื่อนๆดูครับว่า ผมเลือกใช้เนี่ย ผมใช้ตัวไหนซี่ตัวไหนล้อตัวไหนอะไรยังไงบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ สำหรับใช้งานแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนที่เข้ามารับชมนะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลยครับผมที่ผมใช้นะครับเป็น ซี่ลวดหลังนะครับเบอร์157เป็นลวดโตหมุดเล็กนะครับเป็น ซี่ลวดแดดแท้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณผมได้มาราคา500 บาทนะครับ อย่างดีครับเป็นซี่ลวดโตนะครับผม ที่ผม เลือกใช้ซี่ลวดโตก็เพราะว่า รถผมใช้งาน2คนนะครับ ข้างหลังจะมีน้ำหนักรับน้ำหนักเยอะกว่าข้างหน้านะครับผม ก็เลยเลือกใช้ซี่ที่มีความแข็งแรงสูงนะครับ ก็เลย หยิบตัวนี้มาใช้นะครับผม ขึ้นได้ครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเป็นซี่ลวดแดดนะครับ ก็คือจะมีเป็น Made in Thailand ด้วยนะครับผม Made in Thailand นะครับ ของแท้นะครับผมตัวนี้ได้มาราคา500นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ เป็นซี่ลวดหน้านะครับเป็นเบอร์184นะครับ ของกูสู้นะครับ ผมก็ใช้ของ ตัวนี้ครับเห็นเพื่อนๆแนะนำกันเข้ามาว่า มันดีครับตัวนี้แข็ง มากนะครับก็เลยอยากลองใช้ดูเป็นครั้งแรกนะครับที่ลองใช้ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะแข็งจริงหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นแบรนด์ของไทยด้วยนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นเพื่อนๆบอกว่าใช้ดีก็เลยลองซื้อมานะครับนี่ตัวนี้นะครับราคา150 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้เพื่อนๆได้ดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองแกะกันเลยครับ นี่นะครับเป็นเบอร์184นะครับผม สำหรับขึ้นล้อหน้านะครับ เดี๋ยวแกะดูข้างในกัน นี่นะครับก็จะมีซี่ลวดมาให้นะครับผมเป็น นี่นะครับ กูโซ่ 100% นะครับผม จะมีซี่มาให้กับหมุดนะครับ ตัวนี้เลย นะครับเดี๋ยวดู อันนี้บ้าง ซี่ลวดตัวนี้แพงเหลือเกินครับแต่ยอมเสียครับเพราะว่ามันน่าจะใช้งานได้คุ้มค่านะครับแต่ก็ต้องลองครับทั้งนี้ทั้งนั้น ได้มา500นะครับเดี๋ยวลองแกะดูว่าข้างในเป็นไง แกะด้านนี้แกะด้านนี้นะครับ แพ็คมาอย่างดีครับพรีเมียมจัด น่าจะเป็นชุดของเขาแหละ นะครับผมก็อาจจะแกะได้เท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปให้ช่างเขาจัดการเองนะครับผมเดี๋ยวมั่วขึ้นมาก็วุ่นวายนะครับ ซี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเขาจะทำมาให้แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นซี่โตหมุดเล็กนะครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดูดุมกันบ้าง ดุมหลังนะครับผมจะเบิกดุมหลังเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับผมแต่ดุมหน้าผมจะใช้เป็นดุมเดิมนะครับเพราะว่าดุมหน้าผมยังใช้ได้อยู่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ดุมหลังผมรู้สึกว่ามันจะสึกหรอไปค่อนข้างเยอะนะครับผมหลังจากที่ใช้งานมายาวนานนะครับ ทีนี้ผมก็เลยก็ตัดสินใจเบิกเลยครับเบิกใหม่ตัวนี้ ดุมตัวนี้ได้มาเป็นเบิกแท้ศูนย์มาเลยนะครับ ผมได้มาในราคาตอนตัวนี้ 1,000 นะครับผมประมาณ 1,050 บาทนะครับ เดี๋ยวไปแกะดูกันข้างในว่าเป็นไงนะครับ แกะ ดูดุมข้างในกันครับ แพ็คมาอย่างดีครับ นี่ กันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ ที่ผมเลือกใช้แท้นี่ก็คือหนึ่งนะครับผมว่ามันจบด้วยครับดุมเทียม เหมือนกับ ก็อย่างว่าครับมันก็คนละราคากัน เป็นไงครับเพื่อนๆนี่นะครับดุมแท้ต้องมีชุด ลูกปืนนะครับมาให้ด้วยนะครับชุดลูกปืนมาให้ทั้งสองข้างนะครับผม จะเป็นมีรหัสของเขานะครับงานสวยครับ งานเนียนครับ ไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับผมก็แท้เบิกครับจบ 1,000 กว่าบาทนะครับผมนี่ครับมันจะมีอะไร KPH นะครับผมนี่แหละครับแท้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแท้แน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆไปดูก็ ระวังด้วยนะครับผมมันก็มี การหลอกขายกันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ของแท้ของปลอมก็มั่วกันซะหมดครับก็เพื่อนๆก็ลองศึกษากันดูครับ แต่ผมว่า ของแท้ยังไงมันก็คือของแท้ครับงานมันเนียนกว่ากันละ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมเก็บกลับไป ไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับผมเป็นล้อนะครับผมชุดล้อ ที่ผมใช้นะครับผมเป็นล้อ อาร์กอนนะครับผมตัวเหมือนนะครับเป็นตัว ตอกรหัสนะครับ ตอกรหัสตอก อาร์กอนสเปนนะครับผมพวกกันบอกกันว่าแข็งครับใช้งานได้เหมือนกัน ก็เลยอยากลองใช้ดู ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับผมได้มาสีสวยครับที่ผมเลือกก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ทำการอธิบายแต่ละอย่างคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หมดแล้วนะครับผมมีทั้งหมด 1 2 3 4 อย่างนะครับผมที่ผมซื้อมานะครับราคาแต่ละอย่างผมก็บอกเพื่อนๆแล้วนะครับผมว่า แต่ละชิ้นมีราคาเท่าไหร่นะครับ งบคร่าวๆที่ผมเตรียมไว้ก็คือ 3,000 นะครับผมประมาณ 3,000 บาทไม่เกินนี้นะครับ รวมค่าขึ้นซี่ด้วยอะไรด้วยนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ช่างแต่ละพื้นที่นะครับว่าเขาคิดค่าขึ้นซี่แต่ละล้อไม่เท่ากันหรือเท่ากันอะไรยังไงก็ไปจัดการเองเคลียร์กันเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมเอาล้อไปให้เขาขึ้นก่อนนะครับ ถ้าขึ้นล้อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอารถออกไป test ด้วยนะครับผม จะเป็นการ test รถไปในตัวด้วย test ล้อไปในตัวด้วยนะครับ รถผมก็ยังไม่ได้ ลอง test แบบ สักทีนะครับตั้งแต่ทำมาก็ยังไม่ได้ลองขับออกตัวออกอะไรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถือโอกาสเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะออกไป test ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมประกอบเสร็จแล้วอะไรแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนนั้นครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผมได้ทำการเปลี่ยนล้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะสวยไหมนะครับ อ๋อเป็นไงครับเพื่อนๆจากที่ผมรอมาประมาณวันหนึ่งนะครับกว่าจะได้ ชุดล้อนี้มานะครับเอาไปให้ช่างขึ้นอะไรขึ้นก็ เกือบวันครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ เสร็จละ ก็ประมาณนี้เลย ดูแต่ล้อนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปดูพวกอะไหล่มันมากนะครับก็เพราะว่าพวกอะไหล่อะไรนี่ผมแต่งมาได้ 4-5 ปีแล้วครับไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับ ก็เดี๋ยวมีตังค์ก็ค่อยๆจัดใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ นี่ครับประมาณนี้เลย ชุดสีก็แตกหักหมดแล้วครับ เป็นงานเพื่อนสวยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแถมให้นะครับผมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่อกันดูนะครับ หลังจากฟังเสียงเสร็จก็เดี๋ยวผมจะลองออกตัวดูอะไรดูด้วยนะครับว่าล้อมันใช้ได้ไหมขึ้นซี่มามันดีไหมอะไรไหมสายไหมนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันดูครับเพื่อนๆ เสียงก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยว ไปลองดูตอนออกตัวนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับก็ออกดีไม่ดีก็อย่าว่ากันนะเพื่อนๆก็มือใหม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูตอนออกตัวนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงครับ ก็รถค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆก็เดี๋ยววิ่งอีกรอบนึงก็น่าจะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงครับเพื่อนๆ ขออีกรอบเพื่อนขออีกรอบขออีกรอบ โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับออกดีไม่ดีก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมเข้าตาไม่เข้าตาเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับรถค่อนข้างส่ายนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับส่ายเพราะว่าล้อมันปัดนะครับผมก็เดี๋ยว ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปออกตัวดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเย็นแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวกลับบ้านก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆสวัสดีครับ